สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางแอสโตรกันใหม่นะคะ จากที่เคยทำคลิปแกะกล่องไปนะคะ โอเค อย่างแรกเลยคือใส่กาบมะพร้าวลงไป หรือใครจะใช้หินภูเขาไฟ หรือว่าใช้ถ่านก็ได้เลยค่ะ ก็เลือกดินสูตรที่แบบว่าโปร่งๆหน่อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ทุกต้นเลยค่ะ ก็วิธีการเลี้ยงนะคะ ก็แนะนำว่าควรมีสแลนนะคะสำหรับแอสโตเนาะไม่งั้นผิวน้องอ่ะจะไม่ได้นะคะ ก็สักประมาณ 60-70% ก็กำลังดีค่ะ ก็รดน้ำสัก 5-7 วัน 1 ครั้งก็ได้ค่ะ ก็คือลองเอาไปปรับใช้หรือว่าลองเอาไปทดลองทำได้เลยค่ะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะทั้งดิน ทั้งสภาพอากาศก็ลองเอาไปปรับดูกันได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ